ของเราเตรียม เตรียมน้ำมันสำรองมาไหมครับพี่มีใช่ไหมฮะ
เตรียมเตรียมมาครับเนี่ยเหลืออีกประมาณถึงครับถึง
ถึงลิตรไหมฮะ ลิตรหนึ่ง
อ่า
ถ้าสมมุติว่า คือผมอยากลองอย่างนี้อยากลองว่าให้มันหมดขวด แล้วเครื่องมันดับ เครื่องมันดับแล้วเราเราเติมเข้าไปใหม่มันก็สตาร์ทติดใช่ไหมพี่
ได้ได้ครับได้ครับ ได้ ได้ครับแต่ต้องเสียเวลายักน้ำมันหน่อยนะครับ
แยกก็คือสตาร์ท
อ่าใช่ครับยักน้ำมันแล้วก็สตาร์ทยาว
เพราะว่ามันมันเป็น
ได้ครับดีครับมันจะได้เป็นเรื่องไฮไลท์เลยนะครับว่าไอ้น้ำมันหมดขวดเนี่ยมันจะวิ่งได้ต่อไปไหมนะครับ
เหรอ อืม อืมคือคือคือมันหมดแล้วมันวิ่งวิ่งต่อเนี่ยผมฮาเลย
แต่ว่าต้องต้อง อ่าฮะ เพราะว่าขวดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดจะให้หมดเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
<laughs> อ่า เปล่าเราก็เราก็ไม่ต้องใช้แก๊สเลยพี่
อ๋อได้ได้ได้
เพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่า
อ่าอ่า
มัน
รู้แล้วว่าประหยัดแน่นอนนะครับ
ใช่รู้แล้วว่าประหยัดแน่นอนตัวเลขผม
โอเคอย่างนั้นอย่างนั้นปิดการ์ดได้เลยครับ
นะฮะปิดแก๊ส
ปิดการ์ดได้เลยครับ
ปิดแล้วนะฮะ
อ่าโอเคคุณอัดไปเลย
รีดนะ ลองดูว่า
อ่าฮะตอนนี้เราจะ test น้ำมันเปล่าๆแล้วนะครับ
อ่าต้อง set set ไมค์ใหม่ไหมเซตไมค์ด้วยก็ได้
เซตใหม่เลยครับ อ่าเซตใหม่เลยครับ
เรื่องประหยัดจบไปละ
โอเค นะครับตอนนี้เราจะลอง test ที่น้ำมันล้วนๆนะครับ นี่นะครับไมล์อยู่ที่ศูนย์นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่า ระหว่างตัวเลขที่
ฮะ
ไมล์นะครับไมล์เรือนไมล์นะครับกับ การยุบตัวของที่ขวดนะครับ
อย่างนี้ไป ไปรอบเดียวนี่ก็น่าจะหมดขวดแล้วมั้งพี่
ไม่ไม่ต้องถึงรอบหรอกครับ <laughs> อ่าแล้วคุณเหยียบคุณเหยียบไปเลยเอาความเร็วเท่าเดิมไปประมาณเก้าสิบร้อย
นะฮะแล้ว
เดี๋ยวท่านจะได้รู้นะครับว่า ไอ้โฟร์วิว
เราเอา
โฟร์วิว สามพันมันกินขนาดไหนนะครับ เห็นกันจะจะครับ
ผมเอาจนหมดขวดจนเครื่องดับดับเลยนะ
ได้เลยครับเอาจนเครื่องดับเลยครับเดี๋ยวจะต้องเสียเวลาแยกน้ำมันหน่อยถ้าฝนตกก็ถือว่าเปียกไปด้วยกันแล้วครับ <laughs> ถึงไหนถึงกันครับสำหรับ Ngv Development ครับ ตอบสนองทุกความรู้สึกของผู้ใช้นะครับ
โอ้โห แป๊บเดียวมันลงอักอักอักนี่นี่ปกติกินอย่างนี้เลยฮะของจริงเดิมๆกินอย่างนี้
แน่นอนครับนี่แหละครับของจริงเลยครับ ตอนนี้ผมจะเน้นจับไปที่ขวดนะครับ นะครับขวดกับความเร็วนะครับ ขวดกับความเร็วนะครับขณะนี้อยู่ที่เก้าสิบกว่านะครับลองดูนะครับมันยุบยังไงนะครับ
ความเร็ว
อ่ามันไหมครับ <laughs> กินมันไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะดูว่าหมดขวดนี้เจ้าของรถสงสัยนะหมดขวดนี้มันจะดับไหมนะครับ
อืม
ลองดูกันเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นถือว่าผู้ใช้คุณต่อนี่นะครับถือว่าเป็นตัวแทนของ เอ่อท่านผู้ชมทั้งหลายหรือผู้ที่คิดจะมาติดตั้งนะครับทั้งหลายนะครับ อยู่ที่ขวดนี้เลยครับ คุณต่อจะอนุญาตไหมครับสมมติว่าวันนี้เราได้ทดสอบถ้าเกิดใครสงสัยอะไรยังไงโทรหาคุณต่อได้ไหมครับ
ได้เลยครับพี่
ฮะฮะขอเบอร์เลยครับคุณต่อครับ
ผมนะครับเอ่อชื่อจริงชื่อต่อตระกูลนะครับเอ่อนามสกุลจันทิมาครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่งครับเก้าหนึ่งแปดศูนย์หกสี่หกผมพูดความจริงหมดเลยครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณต่อครับแหมถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับ
ครับผม
ผู้ใช้บริการรุ่นหลังๆนะครับที่จะได้มา ช่วยชาติช่วยประหยัดกันนะครับตอบสนองวาระแห่งชาติกันนะครับ ก็ถือว่า ก๊าซ ที่อ่าวไทยเรานะครับเป็นก๊าซที่มีเทนสูงนะครับ สูงถือว่ามีเทนสูงติดอันดับโลกนะครับถือว่าเป็นก๊าซที่มีคุณภาพสูงเพราะว่า อ่าวไทยเรานี่นะครับเป็นก๊าซที่หมักหมม จากกากจากฟอสซิลจากอะไรทั้งหลายนะทับถมมาเป็นระยะเวลาเป็นพันๆปีนะครับ จากแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงก็ไหลมาจากแผ่นดินใหญ่เมืองจีนนะครับสะสมมาเป็นพันๆปีแต่ไม่เคย ขุดก๊าซขึ้นมาใช้นะครับ ถือว่าก๊าซในบ่ออ่าวไทยนี่นะครับระหว่างเกาะกงกับประเทศไทยกับเขมรนี่นะครับถือว่ามีก๊าซ ติดอันดับ top five นะครับ ระดับหนึ่งในห้าของโลก ถ้าเกิด ผู้ใช้นะครับที่ใช้ก๊าซดีเซลใช้น้ำมันดีเซลอย่างทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงมาใช้ Ngv ผมคิดว่าประเทศไทยเราต้องมั่งคั่งแน่นอนนะครับเพราะว่าถือว่า ใช้ไป อีกกี่ชั่วคนก็ยังไม่หมดนะครับเพราะถือว่าเยอะมากนะครับ นะครับจะลองก็คิดว่าไม่น่าจะลองต่ำจาก เบอร์หนึ่งก็จะเป็นรัสเซียนะครับที่มีก๊าซ Ngv เยอะที่สุดนะครับเบอร์สองก็เป็นอิหร่านนะครับ ผมเชื่อว่าสำหรับอ่าวไทยนี้น่าจะเป็นเบอร์สามนะครับ ซึ่ง ภาครัฐ หลายรุ่นหลายสมัยก็ปิดบังกันเพื่อจะหาผลประโยชน์กับตรงนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเองก็ถือว่าผมก็ได้ศึกษามาก็อยากจะบอก แฟนๆ Ngv ได้รับรู้ก็ว่า อนาคตของก๊าซ Ngv รุ่งเรืองแน่นอนครับ แล้วก็บ้านเราปัจจัยหลักก็คือใช้ดีเซลในภาคขนส่ง วิ่งทั้งวันทั้งคืนไม่มีหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงคิดคิดและพัฒนาในเรื่องของ Ngv มา ตลอดเวลานะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าการทำระบบของเราเนี่ยเราก็จะไม่แปลงเครื่องด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าการแปลงเครื่องเนี่ยมันก็จะเหมือนกับถ้าพูดให้เห็นภาพชัดๆก็เหมือนกับการแปลงเพศแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลงเพศการแปลงเครื่อง ก็คงตอบโจทย์ คุณตอบพอนึกออกไหมครับแปลงแปลงแปลงเพศมันก็คงต้องบอกว่ามันไม่มีทางที่จะดีได้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ Ngv-development เน้นในระบบ เดิมๆเท่านั้นนะครับไม่มีการแปลงเครื่องนะครับ การแปลงเครื่องนะครับผมขอเรียนให้ทราบสำหรับคนที่คิดจะตั้งการ Ngv นะครับ การแปลงเครื่องถ้าเกิดถามจากคนที่เคยแปลงมาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ารถทุกคันจะใช้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน เจ็ดหมื่น กิโลนะครับต้องฟิตเครื่องใหม่นะครับ และและต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่แถว สองหมื่น นะครับ
อืม
ที่พังกันเยอะที่สุดก็อยู่ที่รักษากันนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับเยอะที่สุดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลงเครื่องเนี่ยนะครับ ได้ประหยัดเชื้อเพลิงเนี่ยมากขึ้นจริงนะครับ แต่เนื่องจากว่าไม่นานก็ต้องไปฟิตเครื่องใหม่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะกบกันมิดหรือไม่นะครับเพราะเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในการดัดแปลงเครื่องก็สูงเปลี่ยนอะไหล่ก็สูงนะครับ แล้วก็สิ่งที่เหนืออื่นใดก็คือ รถรถที่แปลงเครื่องไม่สามารถที่จะรับโหลดในการบรรทุกได้สูงนะครับ
อืม
เพราะว่ารถเบนซินหรือรถที่จุดระเบิดด้วยหัวเทียนมันจะอัดอากาศ อยู่ที่สิบเอ็ดส่วนลงลงเหลือหนึ่งส่วนนะครับหรือเก้าส่วนลงเหลือหนึ่งส่วนนะครับส่วนรถดีเซลแท้ๆเนี่ยอัดที่ยี่สิบ ยี่สิบนะครับยี่สิบส่วนอากาศนะครับลงเหลือหนึ่งส่วนนะครับเพราะฉะนั้นแรงบิดต่างกันเป็นเท่าตัวนะครับ
อืม
ก็ขอเรียนให้ทราบว่า ถ้ายังไม่คิดแปลงเครื่องคิดจะแปลงเครื่องนะครับถ้ายังไม่แปลงนะครับ ก็ควรศึกษาดูให้ดีนะครับ ในประเทศชั้นนำของโลกนี้นะครับที่พัฒนาในเรื่องพวกนี้เนี่ย เขา <laughs> หัวเราะประเทศไทยมากๆเลยนะครับว่า โอ้โหมันเหมือนกับเราเอาเอาผู้หญิงมาแบกของนะครับ
อืม
เพราะประเด็นก็คือผู้หญิงมาแบกของคือผู้หญิงไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ เหมือนกับ Ngv Ngv รถเบนซินเนี่ย ที่แปลงเครื่องเลยนะครับ ไม่มี torque นะครับหรือไม่มีแรงบิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยไปผิดทาง เราสูญเสียการซื้อ ซื้อทรัพยากรมาพัฒนาระบบเป็น ระบบแปลงเครื่องเนี่ยนะครับหรือแปลงเพศเนี่ยนะครับสูญเสียผมคิดว่าน่าจะปีหนึ่งหลายพันล้านนะครับ เป็นไงครับคุณต่อเห็นน้ำมันยุบแล้วเป็นไงครับ
ก็ตกใจดีครับ
อ่ะ ถ้าถ้าเกิดว่ายุบยังไงเนี่ยตอนนี้ขนาดนี้กี่กิโลสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดจุดหกนะครับ
สิบเอ็ดโลครับ
สิบเอ็ดจุดหกสำหรับรถคันนี้นี่นะครับ เอ่อเราลองกันที่ทางตรงนะครับถ้าเป็นทางติดไม่ได้สิบเอ็ดกิโลหรอกครับ
อืม
แล้วสิบเอ็ดกิโลขณะนี้ผมเชื่อว่ามันกินน้ำมันใน ในแท้งของตัวกรองกับในที่คาสายนะครับถึงได้สิบกว่ากิโลนะครับ
อืม
จริงๆแล้วมันต้องหมดภายในเก้ากิโลครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะขับให้ให้น้ำมันคาสายหมดนะครับแล้วก็ ใน ในปั๊มแยกของไส้กรองดีเซลหมดไปด้วยนะครับหมดในทุกส่วนนะครับ
เริ่มอึดๆเริ่มมีอาการแล้ว
ครับ ก็หายข้องใจแล้วใช่ไหมครับคุณต่อว่าน้ำมันในขวดนี้เท่านั้นนะครับไม่มีที่อื่นเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะนะครับผมคิดว่าน่าจะจอดใต้สะพานลอยข้างหน้าจะดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราฝนตกเราจะจะลำบากนะครับ
ผ่านลอยนู่น อ๋อ ไอ้ที่รถมันวิ่ง
อ่าฮะพยายามเลี้ยงฮะเลี้ยงเลี้ยงให้ไปถึงตรงนั้นนะครับ
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยใช่ไหมต้องปล่อยไหลแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราเปียกฝนนะครับ
เรียบ ปล่อยไหล เข้าเกียร์ว่างไหม
ปลดปลดเกียร์ว่างครับ หายข้องใจใช่ไหมครับคุณต่อครับ
หายข้องใจเลยครับ
ครับ
ก็คือน้ำมันมาจากขวดที่ทดลองจริงๆครับ
ครับ หลายๆท่านนะครับก็จะคิดเหมือนคุณ